ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะผมเป็นบริการท่านผู้ชมนะทุกคนนะเออ วันนี้ผมนะทุกคนนะเราเราผมจะมาเล่นเกมเกมหนึ่งซึ่งยังไงอะไอ้กัปตันมันชวนผมเล่นแล้วผมก็ไปชวนไอ้เฟิร์สเล่นต่อนะทุกคนนะก็คือเกมนี้ไม่ใช่ว่ากูกูดักผมนะทุกคนนะไม่รู้ผมอ่านถูกหรือเปล่านะทุกคนนะถ้าอ่านชื่อผิดก็ขออภัยด้วยผมนะมา คลิปแรกของปีมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะทุกคนนะไปดูกันเออ ลุ้นว่า ไอ้เหี้ย ยิ้มหายกูทำไงอะไรเนี่ยกูเป็นเป็ดเนี่ย
ได้ไงอ่ะ
เอาไว้เอาผมไม่เคยเป็นเป็ดหรอกทุกคน ผมต้องหาคนที่อยู่คนเดียวข้าวอ่ะตอนนั้น ไม่งั้นมันไม่ได้เว้ย นี่นี่คืออะไรอ่ะ ท่อเหรอ วิ อ๋อ วิอย่างนี้ได้นี่หว่า มีกี่นี่ไง โอเค ลงแม่ง ลงท่อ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 ไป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  นะขึ้นมา
สลัมเขาเข้าไปอย่างแหลกอ่ะ
ใครคนไหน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 แบกคนไหนแบก
นี่ไหน
ดูมงคล
โอเคโอเค
ไม่ใช่มันทำยังไงต่อมันทำ quest ไง ทำ quest ยังไง
ไอ้เหี้ยทุกคนตื่นเต้นว่ะ ไปเดียวเอาไงดีครับเอาดีเอาไงดี
สองเก็บสองเก็บสอง
เก็บสองนะโอเคเก็บไปไป
ตอนแรกผมก็หวั่นๆลุงขาคูอยู่
ว่าว่าว่า
ยังไม่ทำเลยตายแล้ว
แล้วเดินมาแปลกๆ
ยังไม่ได้ทำอะไร
ใช่ เป็ดเขียวแม่งเดินมาหากูกูสะดุ้งเลย
นี่โอ้โหเป็ดส้มโคตรชั่ว
ผมค่ายเฟิร์สคนแรกไอ้คิดดูดิ
แล้วเมื่อกี้ไม่มีใครเห็นศพ report เลยเหรอ
เออ
ไม่ไม่เห็นเลยเลยเมื่อกี้ผมเดินมาทำ
ไอ้เหี้ยแล้วเหลือกูวิ่งกูอยู่ตรงหมอกอ่ะกูวิ่งหนีเนี่ย
ตอนแรกกูไม่รู้กันไม่ได้ยังไงมันให้กด spacebar กูกดอ่ะแค่นั้น
มันมีหลายโหมดอะ trick or treat can can classic อะไรคลาสสิกคืออะไร
แค่โหมดนี้เรายังไม่รอดเลยพี่จีนดิ
คลาสสิกพาร์ทผมไม่รู้อ่ะ
เปลี่ยนด่านยังไงอะด่านนี้แม่งกว้างไปว่ะเออซูมแบบมั้งปาปาไปต่อต่อกดสตาร์ทกดสตาร์ทแล้ว
อ่าเป็นหูเป็นหูเป็นหู
วิธีออทีก่อ คืออะไรวะภารกิจ โอเคเราเป็นชาวบ้านภารกิจทำภารกิจให้เสร็จแล้วเรียกประชุมโอเคไปไปไป โอเคมาทุกคนเราต้องรีบทำภารกิจว่ะ
ครับ
ใจเย็นเด้อใจเย็นเด้อใจเย็นใจเย็นนะใจเย็นนะ ใจเย็นนะ อย่าเพิ่งเกิดนะกดกด E ไปแล้วครับ แล้วก็ลากตังใส่กระเป๋า เฮ้ยมีเวลาสามนาทีว่ะ คือเร็วทุกคนงงว่ะตอนเนี้ย แบ็กมูนค่ารับใช้สามารถเห็นคนได้บนที่อวกาศ เอาแล้ว
ไอ้มีคนตาย
ใคร
ว่าไงครับ
ใครตายอะ
ไหนคนตายไหนอะ
ไม่มีไม่ไม่มีใครตายใครกดกันดีกว่า
เอาแล้วใครกด
ใครกด
ใครกดอ่ะ
ไม่ได้กดมันกดไม่ได้ไม่ใช่หรอ
กูอยู่กับสามคนเมื่อกี้นี้
เออกูอยู่กับไอ้หยองไอ้คิดอ่ะ
อ้าวข้ามไหม
อีแพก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 
อันนี้เล่นไงเดี๋ยวผมยังงงอยู่เลยตอนนี้ มันเล่นยังไงเนี่ย
สคริปต์ไอ้เหี้ยสคริปต์
มันเล่นยังไงดิ
แพกโหวต
งงนะนะ งงนะทุกคนงงนะงงมากเลยตอนนี้คือแบบงงเว้ยว่ามันเล่นยังไงเกมเนี้ยมันเล่นไม่เป็นว่ะ นี่ไง ทำภารกิจให้เสร็จเพื่อเรียกประชุมแทงพวกข้ารับใช้เพื่อป้องกันตัวเองได้แต่คุณต้องหาแวมไพร์อ๋อเรียกบทมันออกมาซะ โอ้โหอันนี้ยาก เฮ้ยอะไรอะไรอะไร ไม่เกี่ยว
อย่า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 
อย่าอย่า
อยู่ใกล้ใครนะอยู่ใกล้
อันตรายอันตรายไม่ได้ไม่ได้ เอ้า อ่าสวย
ตอแหลไอ้ตอแหล
โอ้โห
มาเล่นยังไงก่อนเกมเนี้ยเสียง อ่ากูเป็นเป็ดละหนึ่งไอ้สัตว์ อืม เป็นกับกัปตันแดะ เราอย่าเพิ่งรีบฆ่า อย่าลั่นกด spacebar เด็ดขาดไม่งั้นกูตาย
ไอ้เฟิร์นเล็กมันเนี่ยเฮ้ยทำไมสองที่เดินเดินคู่ให้กูต่อยแค่นั้นแหละ
มันใจเย็นดีใจเย็นดีพี่ใจเย็นดีโอ้โหโหดร้ายเกิน
ใจเย็นใจเย็น
ฮันแน่แล้วล่ะ เอาเอาพี่มอสแม่งอะ
ใครฆ่ากูกูด่าพ่อ
ไอ้แพก
เคยฆ่าคือกูด่าพ่อนั่นแหละ เฮ้ยอันตรายแน่อันตรายแน่ควบคู่ปะนี่ฆ่าคู่ปะนี่อย่าน่ะ
ไอ้ไอ้
อย่าน่ะอย่าฆ่าคู่น่ะอย่าฆ่าคู่น่ะ เดี๋ยวเราต้องหาฆ่าตรงตรงที่มีหลุมใกล้ๆไป ไอ้ยทำอะไรอ่ะแน่ทำอะไรอ่ะทำอะไรอ่ะแน่
แน่อย่าอย่าไปเดิน
ทำอะไรอ่ะไอ้เดินตามเดินตามไปแล้วแน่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 
เดินตามดิ
แน่ทำอะไรอ่ะทำอะไรอ่ะทำอะไรอ่ะแน่ทำอะไรอ่ะทำอะไรทำอะไรอ่ะ เหี้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยอะไรไปฆ่าแถวๆข้างล่างดีกว่าวะ โอ้โหคนเต็มเลย แน่ทำอะไรอ่ะเอาหายไปหมดละตอนนี้เราต้องทำยังไงดีวะทุกคนคิดไม่ออกว่ะครับนึง คือตอนเนี้ย เราฆ่าให้ไม่ได้เลยเว้ยทุกคน คือแต่ละคนแบบอยู่ด้วยกันอ่ะโอ้โหหมอกเต็มเลย ว้ากูฆ่าสบายละ
ชัดเจนชัดเจนไอ้เฟิร์สชัดเจน
ไอ้ที่ไอ้ที่
ไอ้เขียวไอ้เขียว
เฟิร์สอะไรอีกแล้วนี่ผมเดินเดี๋ยว <laughs> ใจเย็นดี ใจเย็นดี
ตาม
คุณอย่ามาบ้วยผมดีใจเย็นดี ชัดเจนอะไร ผมก็เดินมาอะ นะตอนแรกนะผมเดินมาจากทางขวา
ชัดเจน
ผมไหมแล้วผมก็เดินมากับใครอีกคนหนึ่งไม่รู้เขาเดินมาพร้อมผมแล้วผมก็เห็นปุ่ม report ขึ้นแล้วผมก็ report เลย
มันตอแหล มันตอแหล
เอ้า เอ้าสังงั้นไปอ่ะก็แล้วแต่อะแล้วแต่คุณเลยอะ อ๋อ กูตายอีกแล้ว แม่งเอ้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ย มึงฆ่ากูเหี้ยอะไรสัตว์
ไม่คือแบบมันอันนี้ไงมันแบบมันเขาเรียกว่าอะไรอะเหตุการณ์มันฉุกละหุกเหลือเกินนะ
มึงไม่ต้องพูดฆ่ากู
กัปตันผมต้องฝากความหวังไว้กับกัปตันแล้วตอนเนี้ย โอ้โห
ชัดเจนชัดเจนไอ้กิจชัดเจนโอ้โห
พี่หยองพี่หยองผม
สองศพด้วย
กิจ
ใครเมื่อกี้
เมื่อกี้ ศพ
เมื่อกี้เมื่อกี้
กูบอกไง
เมื่อกี้เห็น
พี่หยอง
ยืนอยู่บนศพเลย
มึงฟังกู
ไม่หยอง
ไอ้กิจมันเดินมาจากตรงกลางศพมันอยู่ตรงกลาง
ไม่
แล้วแต่แล้วแต่อ่ะ
<coughs>
พี่หยอง
ว่าหยองไม่ก็กิน
เอาเบอร์พี่หยองผมบวชบวชบวช
ไอ้มิก ไอ้มิกมันเดินตามกูมาอยู่มันก็ตาย
เอาใครเอาใคร
ไอ้กิจเออไอ้กิจถ้าถ้าไม่ใช่กิจโหวตกูเลยเออ
เอาโอเค
โหวตพี่กิตเหรออ้าวผมเวนผมโหวตผมโหวตพี่หยองไปแล้ว
ร้อยเรียบร้อยกูไป
เอาแล้วสาคูผมไปแม่
สวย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 เอาเอา
เอาเสมอว่ะ อ่าเข้าคู่คู่เลยทีนี่ <laughs> เข้าเข้าสั่งเตะคู่เลยทีนี่ <laughs> เข้าสั่งเตะคู่เลย เอ้าไงเป็นงั้นอ่ะ <laughs> เข้าสั่งเตะเข้าสั่งเตะคู่เลย
สองคน สองคน
แล้วมันอยู่ไหนแล้วมันอยู่ไหนอะ
<laughs> ตอนแรกด้วยแบบเออจะเสมอแล้วคือแบบอยู่ดีเข้าคู่อะ <laughs> งงนะ
ตัวแค่นี้
เฮ้ยมาดูมาดูกัปตันจะฆ่าได้เปล่าเนี่ยวิ่งวนเป็นม้าหมุนเลยเนี่ยเฮ้ยเออเอาว่ะเอาว่ะจุกอ่ะ
เอ้ยบุคคลที่สาม
เฮ้ยเอาว่ะบุคคลที่สามมาแล้ว เฮ้ยจนได้
เรียบร้อยเฮีย
เรียบร้อยเอาแล้ว
ไอ้เป็ดขาว
ไอ้ไอ้ไอ้เอ็งแก้ไอ้ลาเซอร์ไอ้ลาเซอร์เอ็งแก้ตัวหน่อยดิว่าเอ็งเป็นบริสุทธิ์หรือไม่บริสุทธิ์
เออโหวตผมเถอะโหวตผมเถอะพี่โหวตผมเถอะ
เอ้า
ขีดอะไร
มึงโยนอย่างนี้ไม่ได้เฮ้ย
เออโหวตโหวตไปแล้ว
เฮ้ย
โหวตเถอะ
รอรอจะโหวต
มึงโยนไม่ได้
พี่โหวตกูเถอะ พี่
รีบฆ่าเกินบางทีอ่ะยอมอย่างนี้ได้ไงโอ้โห
ด้านแล้วพี่
โหวตโหวต
แปดด้านจริง
บ้านป้ามไงจัดรีบเบอร์
ฆาตกรอ่อนแอชิบหาย
รีบบอกครับตัน นกโดโดทำหน้าที่อะไรอะโดโดอะ เอามา
เฮ้ยมึงรอก่อนดิไอ้เหี้ย
หายไปเลยอ่ะ
ทำไมพี่มูอารมณ์ดีเป็น
มึงรอกูก่อน
เดี๋ยวไปท่าเรือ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 พี่ท่าเรือท่าเรือ
อารมณ์ดีพ่อมึงแค่ร้องเพลงหรือกูถีบ
quest ผมมีท่าเรือสองอันพี่มีคุยกับตำรวจกับอันนั้นตกปลา พี่ไม่เป็นใช่ไหมพี่พี่ไม่ได้เป็นใช่ไหม
ไม่เป็นไอ้เหี้ย
แน่น่ะ <laughs> ที่ปากกระซวกผมตายนะเอาหายเอานี่ เดี๋ยวท่าเรือไปทางไหนนี่
ไปไหนอะตรงไหนอะ
ท่าเรือเนี่ยทางนี้
เดินทางไหนเนี่ยไอ้
ทางนี้ทางนี้พี่ทางนี้ทางนี้นี่ ใช่หรอ
ไอ้เหี้ยช่างแม่ง
อันตรายว่ะ
เออ
เฮ้ยเฮ้ยลาเซอร์ลาเซอร์ลาเซอร์มาลาเซอร์มา
อะไรของมึงเนี่ย
เอาพี่อยู่ไหนแล้วพี่เอา บอลหายเอามามามาแล้วมาแล้ว
ไอ้เฟิร์สไปไหนมา
ไปไปไป นี่เถอะนะ ไว้ใจคนผิด
ใช่หรอหรือมันเขียนทรัพยากรเป็นหนึ่งคน
บางคนร้อนตัวนะ บางคนบางคนร้อนตัวนะ
ร้อนตัวเหี้ยอะไรกูไม่ได้ร้อนตัว
เฮ้ยสตอ
ไอ้ฆาตกรมันร้อนตัวไอ้ฆาตกรมันร้อน
skip ตรง quest นั่นน่ะ quest ใกล้เสร็จยัง quest ใกล้เสร็จยัง quest ใกล้เสร็จยัง
สตอซะเหลือเกินอะ
ไอ้ฆาตกรมันร้อนตัว
กู skip กู skip กู skip
ใช่เปล่า
โอ้ skip skip ไม่มีอยู่จริงอ่ะผมว่า
เอากูสาบาน
skip ไม่มีอยู่จริงอ่ะผมว่า
เอ้าถ้ามึงไม่เชื่อถ้ามึงไม่เชื่อมึงตายป่ะไอ้เหี้ย นั่นกู skip ไหมกู skip ไหม
อ่ะ
เอ้าไอ้เหี้ยหยองใครโหวตมึงกูไม่ได้โหวต
เอาแล้ว เอาแล้วกู
บอกว่าอะไร
เป็นนกโดโด
ไอ้เหี้ยกูบอกอยู่ว่ามันเป็นโดโด้ไอ้นกโหวตชนะมันปั่นให้อิมแพกตายเฮ้ยมึงไปโหวตมันทำเหี้ยอะไร
แม่งเข้าตามเกมกูทุกเม็ด
กูโอ้กูก็อุตส่าห์บอกพวกมึงแล้วว่ามันเป็นนกโดโด้มึงไปโหวตมันเพี้ยอะไรกับลาเซอร์
แป๊บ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 พี่พี่ผมผมผมเคืองพี่นี่แหละ
เออพี่แหละตอ
พี่
ตอแหลอะไรกูไม่ได้ตอแหลกูบอกถูกไหมว่าบอกหยองเป็นกูถูกไหมอะ
พี่ ผม ผมอุตส่าห์ไว้ใจพี่นะ ผมอุตส่าห์เดินไปกับพี่แล้วไอ้เฟิร์สไปไหนมาปับตาย มามามาแล้วมาแล้ว
ไอ้เฟิร์สไปไหนมา
ไปไปไป
เฮ้ยไม่ได้ว่าแป๊บ
เออ อืมก็ตอนแรกเอ๊ะก็ว่าหายไปไหนไอ้เฟิร์สไปไหนมาแล้วก็เรียบร้อย โอเคผมนะทุกคนนะก็สวัสดีก็ขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนนะใครชอบที่ผมอย่าลืมไลค์แชร์ subscribe กระดิ่งให้ผมด้วยผมนะนะทุกคนนะก็คือตอนนี้เราอัดมาสี่สิบสี่นาทีนะทุกคนนะคือไม่รู้ว่าเราจะตัดเหลือกี่นาทีเหมือนกันนะทุกคนนะ ก็ สวัสดีปีใหม่ย้อนหลังนะทุกคนนะก็ มีความสุขกันมากผม สวัสดีขอลาไปก่อนสวัสดีครับ บ๊ายบาย